อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาที่บ้านเขียวมุก ที่นี่เป็นโอมากาเสะไทยจีนลูกผสม ร้านเขาอยู่ในซอยเกษณีวิว 18 ในหมู่บ้านเกษณีวิวนั่นเอง เสิร์ฟมื้อเดียวคือมื้อเย็น เราก็ต้องมาคุยกับเจ้าของร้าน และเป็นแม่ครัวเอง ลงมือเอง คุณภัทรวดี เหลืองอรามรัตน์มุกสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มุกเล่าหน่อย ความเด่นพิเศษความมีเสน่ห์ของบ้านเขียวมุกของเราเป็นอย่างไร
จุดเด่นของทางร้านนะคะ อยากให้ทุกคนที่มาทานที่บ้านเขียวมุก รู้สึกเหมือนมาทานบ้านเพื่อน มุกเองที่เป็นเจ้าของบ้านเลือกวัตถุดิบเอง ลงมือทำเองทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ เมนูเหล่านี้นะคะ มุกได้สูตรมาจากบรรพบุรุษค่ะ ส่งต่อสืบทอดกันมา
ค่ะ
แล้วก็เมนูที่นำเสิร์ฟลูกค้านะคะ มุกจะเปลี่ยนทุกๆ 3-4 เดือน เพื่อให้ลูกค้าได้รับความหลากหลายของเมนูค่ะ
อะไรบ้างวันนี้ที่ภูมิใจนำเสนอ
น้ำพริกบ้านเขียวนะคะ มุกจะใช้วัตถุดิบคล้ายๆกับน้ำพริกหนุ่ม แต่ว่าเพิ่มความเปรี้ยวความเผ็ด และใส่น้ำปลาร้าต้มสุกลงไปค่ะ ส่วนเครื่องเคียงข้างๆ จะเป็นกุ้งเสียบคัดไซส์พิเศษมาจากภูเก็ต
ละมุนนัวด้วยน้ำปลาร้าเจอกับกุ้งเสียบตัวใหญ่ยักษ์ขัดพิเศษมากๆนะคะ เมนูต่อเลยค่ะ
กุ้งแม่น้ำทอดเกลือจะเป็นไซส์3ตัวโลค่ะ โดยใช้ดอกเกลือนำมาทอดคู่กันกับกุ้งแม่น้ำค่ะ เสิร์ฟคู่กันกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
มันจะไม่เค็มโดด เค็มละมุนละมุน นี่แหละค่ะ บ้านเขียวมุก ไปเมนูที่ 3 ค่ะ
ขนมจีนน้ำยาลูกชิ้นปลายักษ์ค่ะ เครื่องแกงจะใช้กระชาย หอม กระเทียม สังเกตได้ว่าเนื้อจะนวลมาก เราจะไม่เห็นเนื้อเครื่องแกงและเนื้อปลาเลยค่ะ และเราจะใช้ลูกชิ้นปลาภูเก็ตขนาดใหญ่ที่ไม่มีแป้ง
ค่ะ
เสิร์ฟพร้อมเส้นขนมจีนและชุดผัก
กลิ่นกระชายนำมาเลยนะคะ นัวมาก
ต่อมานะคะ เป็นปลาอินทรีทอดน้ำปลาค่ะ ไซส์ขนาด 5 โล
นำมาทอดแล้วมาราดด้วยน้ำปลา
น้ำที่ราดนะคะ มุกจะใช้น้ำตาลเคี่ยวเอง แล้วก็เคี่ยวกับน้ำปลา แล้วก็ราดลงไปค่ะ
อันนี้อยากให้มาชิมไปเมนูต่อที่ทุกคนชื่นชอบจ้ะ
คอหมูย่างนะคะ มุกจะใช้ดอกเกลือนำมาหมักคู่กันค่ะ นำไปย่างโดยใช้ไฟอ่อนค่ะ
จะทานเล่นๆก็ได้ หรือจะจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆของบ้านเขียวมุกก็ได้ สุดท้ายค่ะ
เป็นปูผัดผงกะหรี่นะคะ ปูผัดผงกะหรี่เราจะใช้ก้อนปูจัมโบ้ จะเป็นสูตรมาจากทางบรรพบุรุษ จะมีความนัว ความหอม แล้วก็ไม่หวานมากค่ะ
เขาใช้ปูก้อนโตๆมาเลยนะคะ ไม่ต้องมานั่งแงะแกะทั้งตัว อันนี้แบบสบายๆ
เมื่อลูกค้าทานเสร็จแล้วนะคะ มุกจะมีเมนูพิเศษให้ก็คือเป็นยาคูกานิต้าเงาะค่ะ
เหมือนนั่งทานข้าวอยู่ที่บ้าน จะจองยังไง
ช่องทางการจองนะคะ จะมีทาง IG บ้านเขียวมุกค่ะ
หรือว่า LINE ID ชื่อว่า
@abe0766F ค่ะ
ค่ะ รับได้เต็มที่กี่คน
10 คนค่ะ 1 วันจะมีแค่ 1 มื้อเริ่มต้น 6 โมงเย็นค่ะ
วันนี้หรีดต้องขอการันตี ความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริง ๆ บ้านเขียวมุกเป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านบ้านเขียวมุก ตั้งอยู่ที่ถนนประชาอุทิศภายในหมู่บ้านเกษินีวิว ซอยเกษินีวิว 18 และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านบ้านเขียวมุก คือเซตนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ